สวัสดีครับผมหนึ่งออสซี่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บูธออสซี่นะครับ ที่เราจัดงานอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับ ที่เมืองทองธานี Challenger 3 นะครับ บูธเราตั้งอยู่ที่เสา M นะครับ ที่ 47 นะครับเข้า Challenger 3 เข้ามาเนี่ยสามารถจะเจอบูธเราได้เลยนะครับพบโปรโมชั่นมากมายนะครับในงาน Motor Expo นี้นะครับแวะมาชมนวัตกรรมใหม่ของออสซี่ด้วยนะครับครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเผื่อคืนนี้ 5 ทุ่มนะครับรายการโลกรถยนต์ช่องเนชั่น 22 พบกับคุณทอมนะครับ สัมภาษณ์พิเศษไฮไลท์งาน Motor Expo อย่าพลาดชมนะครับ
สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับที่ท่านที่มาเดินในงานนะครับฝากเรียนเชิญถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับระบบช่วงล่างรถยนต์กราบเรียนเชิญที่บูธของ Ozy Under Vehicle นะครับ ที่บูธ J13-15 หรือถ้ามองจากเสาด้านบนคือ M47 กับ 48 เรียนเชิญสอบถามได้ตลอดเวลานะครับมีโปรโมชั่นพิเศษขอบพระคุณครับ